สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกม Grand Theft Auto San Andreas Definitive Edition นะครับ ใน อี พี ที่ สิบ กันแล้ว หลังจากที่ อี พี ที่แล้วเราได้ไปทำการแข่งรถกับซีซ่ามานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเท่าที่สังเกตนะครับ สัญลักษณ์ ซี วี ขึ้นมาแล้วคือ quest ในเรื่องของซีซ่านะครับ แล้วก็ในส่วนของ quest เนื้อเรื่องของสวีทนะครับ ก็ตอนนี้สัญลักษณ์สวีทหายไปแล้ว แล้วก็ไหนๆเราก็กลับมาอยู่แถวๆบ้านเราละ ตรงนี้ผมขอไปทำในเรื่องของไรเดอร์ต่อนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว R ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมายืนอยู่ที่หน้าบ้านไรเดอร์เรียบร้อยแล้ว ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมาทำภารกิจนี้นะครับ มันจะมีภารกิจให้เราเลือกคือเป็น S Sweet แล้วก็ R Rider แล้วก็อีกอันนึง บี เอส คือ Big Smoke นะครับ วันนี้ผมขอมาทำในภารกิจเนื้อเรื่องของ Ryder นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ เป็นฉากที่ไรเดอร์กำลังขุดหาอะไรบางอย่างในสนามหลังบ้านเขานะครับ
Damn.
บ้าน่า มันหายไปไหน เนี่ย
Hey, what you doing? Digging graves?
ว่าไงเพื่อนทำอะไรอยู่ขุดหลุมฝังตัวเองเหรอ ฉันหาของที่ฉันฝังไว้ไม่เจอนะสิ
Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
นายฝังบ้าอะไรไว้อะ
Man, the fucking water.
น้ำวิเศษนะสิ
Need a little something before I go deal with things.
ฉันต้องการ มันก่อนที่จะออกไปทำอะไรบางอย่าง นายจะออกไปทำบ้าอะไรอะ
What things, fool?
ก็แอล
My homie L B,
บี นะสิ มันบอก ฉันว่ามีทหารโง่ๆคน
he told me about this army motherfucker who got all the guns we need.
หนึ่งมีปืนที่ พวกเราต้องการด้วยนะ
Not that old school Emmett bullshit neither.
แถมปืนก็ไม่ เฮยเหมือนของเอมเมดด้วย
I'm down.
งั้นฉันเอาด้วย เดี๋ยวฉันช่วย
Let's roll.
Yeah, you always down, homie.
เยี่ยมไป เลย นายช่วยฉันตลอดเลยนะ เพื่อน
Apart from when you ain't around here.
นอกจากว่านายไม่อยู่แถวเนี้ย นะ
Nigga, fuck you.
ไอ้เพื่อนบ้าเอ้ย
Damn!
ไม่
Man, you want some of this?
เฮ้เพื่อน นายต้องการนี่หน่อย ไหม
Nah, man. I'm cool on that.
ไม่อะฉันไม่อยาก
Where we going?
ได้อะ
This tilt overlooking East Beach.
แล้วเราจะไป ที่ไหน แถวแถวอีสต์บีช
Better yet,
แต่ฉันว่าเราน่าจะไปกันตอนกลางคืนนะ
better wait till it's dark. Catch the motherfucker while he in bed.
ตอนที่ไอ้ บ้านั่นมัน หลับแล้วเนี่ย
Yeah, I'm feeling that.
เออ ฉันก็ว่างั้นแหละ
Yeah, yeah, that's it.
ใช่ ใช่นั่นแหละ
That's it.
นั่นแหละ
Come on, nigga, what you waiting for?
มาเร็วเพื่อนยากรออะไรอยู่เนี่ย
Look.
เออ ไปเลยก็ได้
Get in, fool.
ขึ้นรถเลย ดูแล้วเหมือนไรเดอร์จะเมาเมาหรือเปล่าครับเนี่ย หรือหลอนๆ ก็ตอนนี้ระบบขึ้นมานะครับว่าให้เราไปจอดที่บ้านหลังหนึ่งก่อนที่จะเช้านะ ครับ
Where is this old motherfucker?
ไอ้แกนี่อยู่ที่ไหนนะ อยู่ในนรกหรือเปล่า
Where the hell is
Relax, man.
ใจเย็นเพื่อน
We ain't there yet.
พวกเราไม่ได้อยู่ในนรกสักหน่อย
he? Yeah, right, Carl.
อ๋อใช่ครับนาย
You always right.
ถูกนายถูกเสมอ
That's my homie, Mister Right.
เลย นายควรจะเปลี่ยนชื่อ
Shut up.
You can't stop me.
เป็นมิสเตอร์ถูก นะหุบปากไปเลย
Who can't?
นายจะหยุดฉันได้เหรอ
Whatever.
ใคร ช่างมันเถอะ แล้วก็ตอนนี้นะครับระบบบอกให้เราไปจอดที่บ้านหลังหนึ่งก่อนที่จะเช้าครับ ดูทางด้านมุมขวาบนนะครับ จะมีในส่วนของเวลานับถอยหลังด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะนับเวลาถอยหลังก่อนที่จะเช้าเกือบชนครับ ก่อนที่จะเช้านะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเหมือนว่ามันจะมีเวลาให้เราจำกัดด้วยในการทำภารกิจนี้ครับ รู้สึกว่าผมจะเลี้ยวไปผิดซอย โอเคไม่เป็นไรมันสามารถไปทางนี้ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวขวานะครับ ก็เวลาที่นับถอยหลังตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเจ็ดนาทีเนี่ย ซึ่งยิ่งถ้าเราขับไปถึงจุดเป้าหมายช้านะครับ เวลาในการทำภารกิจที่จะทำต่อไปเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็จะยิ่งมีน้อยลงขึ้นไปด้วยนะครับ โอเคใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวอยู่ข้างหน้าด้านซ้ายนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดนาทีครับหกนาทีกว่าๆโอเคถึงจุด marker สีแดงแล้วก็รีบเข้าไปจอดเลยครับ เพื่อจะได้ทำภารกิจในขั้นตอนต่อไปนะครับ บุกเข้าไปกันเลยดีกว่า
Hold up.
เดี๋ยวก่อนถ้าเจ้าของหยิบปืนขึ้นมายิงพวกเราซวยแน่ๆ
Let's creep in, grab the gun, and bounce out.
เออ ใช่จริงด้วย
Chill, chill, I got it ninja style.
งั้นเปลี่ยนเป็นนินจาสไตล์ก็แล้วกัน
Wow.
ออกมาสิเจ้าแก่บ้า
Come out, you old bastard!
Shut up!
หุบปาก ก่อน
He can't stop me, you buster Carl.
มันอยู่ชั้นไม่ได้หรอก แก ป๊อตเหรอข้าว
Okay, fool, in you go.
โอเคงั้นแกไปฉันจะ รออยู่ที่นี่ก็แล้วกัน
I'll keep watch.
แล้วก็ระบบขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราเดินเข้าไปในบ้านครับ ก็เวลาเนี่ยเท่าที่สังเกตนะครับว่ามันจะนับถอยหลังตามเวลาที่เราเหลือเลย เขาบอกว่าเราจะต้องทำการเงียบตลอดเวลานะครับที่อยู่ภายในนี้ ให้เราทำการกด L ครับ เพื่อทำการหมอบแล้วก็ย่องนะครับ เพื่อให้ไม่เกิดเสียงนะครับตราบใดก็ตามที่เกิดเสียงนะครับ เจ้าของบ้านจะตื่นขึ้นมาครับ แล้วก็ไม่ควรให้แถบเสียงดังจนสุดนะครับ แถบเสียงจะอยู่ทางด้านขวาบนครับ ใต้เวลานับถอยหลังครับ ตรงนี้ ผมค่อยๆย่องครับ ระบบบอกว่าเราจะต้องขโมยอย่างน้อยสามกล่องนะครับ ปืนสามกล่อง แล้วก็เอ่อผมลองเทสดูแล้ว ลองย่องดู ปรากฏว่ามันไม่สามารถขนหรือยกกล่องได้นะครับ อ้าว จะลองย่องก็ไม่ได้ครับ ในขณะที่เราแบกกล่อง เพราะฉะนั้นหมายความว่าระบบเนี่ยบีบบังคับให้เราทำการยืน แล้วก็เดินธรรมดานะครับ ตรงนี้ถ้าเรากดเยอะเกินไปเนี่ย แถบมันก็จะสูงขึ้นนะครับ ตรงนี้ต้องค่อยๆนิดนึงครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ถือกล่องเนี่ยเราสามารถกดย่องได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆออกไปครับ โอเค กล่องแรกนะครับ หลังจากนั้นเอาไปใส่ไว้ใน รถครับ
Keep it coming, C J.
เยี่ยมมาก ซี เจ ฉันรออยู่ แล้วก็ต้องไปขโมยกล่องที่เหลือครับ ระบบบอกให้เราขโมยอย่างน้อยสามกล่อง แต่เท่าที่ดูในเรดาร์เนี่ย ในแผนที่นะครับ มีอยู่หลายกล่องเหมือนกัน ตรงนี้ ต้องเอาออกอ้อมมาด้านหลังตรงนี้ครับ แล้วก็ต้องยืนก่อนนะครับ ถึงจะสามารถยกกล่องขึ้นมาได้โอเคครับ เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ค่อยๆนะครับ ค่อยๆดันอนาล็อกครับ พอดีผมใช้จอยเล่นนะครับ ก็เลย เอ่อ ถ้าเราดันอนาล็อกถี่หรือแรงเกินไปเนี่ย มันจะกลายเป็นวิ่งแทนเลยครับ กล่องที่ สองครับ
What I tell y'all,
เป็นอย่างที่ฉัน บอกไหมล่ะพวกเรานี่เหมือนนักฆ่าเลย
he making a killing.
แล้วก็กล่องต่อไปครับ เท่าที่ดูจากแผนที่นะครับ จะมีอีกหนึ่งกล่องด้านล่าง แล้วก็สามกล่องด้านบนนะครับ ดูจากแผนที่สีเขียวคือสัญลักษณ์กล่องนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยคือชี้ขึ้นก็คืออยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้เข้าไม่ได้ อ๋อ น่าจะเป็นประตูนู้นครับ งั้นเดี๋ยวผมขอ เอ่อ ขึ้นไปเอาข้างบนก่อนก็แล้วกัน ก็ระบบบอกให้เราเอาแค่สามกล่องแต่ว่า ถ้าเวลาเหลือผมน่าจะขอเก็บอ๋อนี่ครับอย่าลิงก์กล่องกะว่าถ้าเวลาเหลือนะครับจะเก็บทั้งหมดเลย ก็ตอนนี้เวลาเนี่ย เหลืออีกเกือบเกือบห้านาทีตรงนี้ต้องระวังนิดนึงครับ ก็เพราะว่าพอดี อนาล็อก ของจอย Xbox เนี่ย มันค่อนข้างจะลื่นนิดนึงครับโอเคโอเคผมจะพยายามดัน ดันให้มันเบาๆโอเคครับน่าจะประมาณนี้น้ำหนัก ก็ถ้าเราดันดันแบบด้วยน้ำหนักนิดเดียวนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นเดินเบาๆครับทำให้ไม่เกิดเสียงครับซึ่งต้องบอกว่าการใช้จอย Xbox เนี่ยยิ่งเป็นจอย Xbox รุ่นใหม่เนี่ยค่อนข้างจะลื่นแล้วก็ ลงน้ำหนักนิดเดียวเนี่ยคือมันไปปลื้ดเลยครับมันกลายเป็นวิ่งแทนเลยครับโอเคกล่องที่สามเรียบร้อยครับ
You a natural housebreaker, homie.
นายนี่มันเทพงัด บ้านโดยสันดานเลยเนี่ยเพื่อนแล้วก็ตอนนี้ระบบขึ้นมานะครับบอกว่าเราจะเข้าไปเอากล่องอีกหรือจะขึ้นรถกลับไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าเราเก็บได้อย่างน้อยสามกล่องเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไหนๆแล้วก็มาครับเวลาก็เหลือด้วยเหลืออีกประมาณสี่นาทีเลยตรงนี้ขอลองขึ้นไปดูข้างบนหน่อยครับ ประตูนี้เข้าไม่ได้นะครับ ประตูถัดไปก็เข้าไม่ได้ครับน่าจะเป็นประตูสุดท้ายครับด้านนี้เลย เข้าเข้าไปด้านในเจอเจ้าของบ้านครับนอนอยู่เปิดประตูก็มีเสียงนะครับตรงนี้ในห้องนี้มีสองกล่องครับเป็นกล่องนี้แล้วก็กล่องหัวเตียงงั้นผมเอากล่องนี้ไปก่อนนะครับก็ตอนนี้เริ่มรู้น้ำหนักในการ ดันอนาล็อกแล้วนะครับก็น่าจะง่ายขึ้นครับ ตรงนี้ค่อยๆครับไม่แน่ใจว่าโดนประตูแล้วกล่องมันจะหลุดมือหรือเปล่าโอเคครับก็ค่อยๆไปครับน้ำหนักประมาณนี้ซึ่งผมเนี่ยจับน้ำหนักได้แล้วก็ถือว่าตอนนี้ง่ายเลยแล้วก็ได้ในส่วนของ achievement ด้วย achievement คือเล่นครบยี่สิบสี่ชั่วโมงภายในเกมนะครับอันนี้น่าจะได้โดยที่ไม่ตั้งใจครับโอเคก็มาถึงประตูครับ กล่องที่สี่ครับเรียบร้อยเอาไปเก็บบนรถครับ
There's plenty more in there, homie.
ข้างในเหลือเยอะไหมเพื่อนก็ไม่เยอะครับก็ยังไม่กลับครับเอาให้หมดครับเหลืออีกสองกล่องด้านบนหนึ่งกล่องแล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งกล่องครับน่าจะเข้าประตูทางด้านขวาแต่ว่าเดี๋ยวผมขอทำงานยากก่อนครับเหลืออีกประมาณเกือบสองเกือบสามนาทีนะครับ สองนาทีกว่าๆโอเคตรงนี้ เมื่อกี้เดินชนเตียงครับมีเสียงนิดหน่อย แล้วก็ค่อยๆนะครับตรงนี้แบก แล้วก็ค่อยๆเดินครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าพอเราจับน้ำหนักของอนาล็อกเนี่ยไม่ต้องดันสุดนะครับคือดันเพียงแค่นิดเดียวเอง ก็จะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นครับ ค่อยๆเดินไม่เกิดเสียงด้วยแล้วก็ ไม่ต้องลนครับ ตรงนี้ค่อยๆไปครับจะสังเกตเห็นว่า หลังจากที่รู้ในส่วนของน้ำหนักอนาล็อกเนี่ย มีการเดินแล้วก็มีเสียงดังขึ้นบ้างแต่ก็ ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเลย แล้วก็เวลาเหลือๆนะครับตรงนี้เหลืออีกสองนาทีครับ กล่องที่สี่ครับก็ไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วเอาให้หมดครับ
Take him for everything you can get.
นี่นายกะเอาทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย ใช่ครับ ไหนๆก็มาแล้ว เวลาก็เหลือครับ เหลือสองนาที แล้วก็อีกกองนึงเนี่ยอยู่ด้านล่างเอาง่ายกว่าเดิมครับ ตรงนี้ย่องเปิดประตูเข้าไปเลยครับ เป็นห้องครัวนะครับ มีอีกหนึ่งกล่อง ตรงนี้ยืนก่อนครับ ค่อยหยิบ แล้วก็ทำการหยิบครับ หลังจากนั้นก็ตรงนี้เวลาเหลือๆนะครับ โอเค ค่อยๆครับ เมื่อกี้อนาล็อกเกือบลั่นครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป เปิดประตูมีเสียงเล็กน้อย ตรงนี้ขอหยุดนิดนึงครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตัวแถบเสียงเนี่ย เราคอยดูด้วยนะครับ เพราะว่าจังหวะเปิดประตูนี่เนี่ยมันอาจจะมีเสียงครับ แล้วก็กล่องสุดท้ายเรียบร้อยครับ เอาไปใส่บนรถเลย แล้วก็เป็นคาซีนะครับ สองโจร ยกเขาครับ ขึ้นรถไปเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ระบบบอกให้เราขับไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ น่าจะเอารถไปเก็บยังที่ปลอดภัยครับ
All right, now we straight.
เอาล่ะ คราวนี้ขับตรงไป ก่อน
L B got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
แอล บี มีโกดังที่เราสามารถใช้ได้ อยู่ในพื้นที่ของเซวิลบูลวาร์ด
I'm on it.
โอเค ฉันเข้าใจแล้ว เอาจริงนะไรเดอร์
Seriously, Ryder, man, you gotta give up that stick.
นายควรจะเลิกใช้ยาได้แล้วนะ
What?
อะไรนะ ให้ฉันเลิกใช้ยาแล้ว
Man, I give up the water, give up being a buster.
ทำตัวขี้ขลาดเหมือนกับนายงั้นเหรอ
Hold it right there, homie.
แบบนั้นเลยละ เพื่อน
Buster?
ไอ้ป๊อตเอ้ย
Forget it.
งั้นช่างมัน เถอะ
Get you, fool.
ช่างมัน งั้นเหรอ
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
แล้ววันหนึ่งนาย จะเข้าใจในสิ่งที่ฉัน พูด
Did I hear something?
ฉันได้ยินอะไรบาง อย่างนะ เสียงเหมือนไอ้พวกขี้
Sound like the buster complaining again.
ขลาดกำลังบ่นอะไรอยู่เลย
Man, this is childish.
อย่ามาทำตัวเป็นเด็กนะ เพื่อนเป
And I ain't talking to you no more, fool.
ล่า ฉันไม่ได้ พูดกับนายสักหน่อย โอเค ก็มาถึงแล้วนะครับ เลี้ยวขวา แยกข้างหน้าครับ แล้วก็เป็น marker สีแดง แล้วก็ตอนนี้ระบบให้เราถอยรถเข้าไปจอดในที่จอดรถตรงนี้นะครับ เป็นโกดังเล็กๆหรือเป็นที่จอดรถเล็กๆครับ เลี้ยวยากมากครับตรงนี้ แล้วก็เวลาถอยเนี่ย อย่างหนึ่งที่ขอเตือนเลยนะครับว่าระวังรถตำรวจที่ผ่านไปผ่านมาให้ดีครับ ถ้าเราเผลอไปชนตำรวจเนี่ย งานหยาบเลยครับ คราวนี้ อาจจะดูติดขัดสักนิดนึงครับ พอดีไม่ค่อยชำนาญเรื่องการถอยรถเท่าไหร่ครับ โอเค เรียบร้อยครับ
You see, I told you, simple.
เห็นไหมฉันบอกแล้วง่ายจะตาย
Yeah, that was a real breeze.
เออใช่ มันตื่นเต้นดี
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
ฉันจะบอกอะไร ให้ นะถ้านาย ชอบนะนายสามารถทำอย่างนี้ ได้ทุกวันเลยเพื่อน แล้วก็ระบบขึ้นมาบอกครับว่าเราสามารถเข้าไปขโมยของในตอนกลางคืนในตอนที่เราไม่ได้รับภารกิจนะครับ ได้ตลอด แล้วก็มีบ้านหลายหลังครับที่เราสามารถพังเข้าไปขโมยของได้ครับ โดยที่เราเนี่ยจะต้องใช้ในส่วนของรถตู้แบบนี้นะครับ เพื่อเริ่มภารกิจขโมยครับ แล้วก็หลังจากที่ขโมยเสร็จแล้วก็ต้องเอารถไปจอดไว้ในที่จอดรถเหมือนเดิมนะครับ
Okay, look, I'm tired.
โอเค วันนี้ฉันเหนื่อยนะ แล้ว เจอกันนะเพื่อน
I'll see you later.
All right, Holmes, just think about what I said.
โอเค ตามนั้นเพื่อน และ อย่าลืมที่ฉันบอกนายไปล่ะ แล้วก็จบภารกิจครับ ในภารกิจนี้เราจะได้ค่าชื่อเสียงเพิ่มขึ้นนะครับ ก็นอกจากไม่ได้เงินแล้วแต่ว่าเรายังได้ในส่วนของระบบการขโมยของนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น มินิเกมให้เราเล่นเผื่อใครที่ไม่อยากจะเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องหลักนะครับ ก็สามารถมาคั่นเวลาหรือฆ่าเวลาในส่วนของภารกิจการขโมยของได้ครับ ซึ่งภารกิจการขโมยของเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นการเน้นการหาเงินนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยรู้สึกว่าเราจะไม่ได้ของด้วยครับ ก็จะได้มาเป็นเงินแทนนะครับ โอเคสำหรับภารกิจใน อี พี นี้น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ